ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมนัดกับน้องทับทิมไว้นะครับก็เนี่ยบอกว่าอยู่แถวสโมสรแถวอะไรนี่ยังไม่เจอเลยอ่ะนัดกันไว้เพื่อที่จะไปบ้านน้องปออรรณพเขาบอกว่ามีบ้านใหม่อยู่ที่นี่เอาแล้วน้องทับทิมไหนบอกว่าโอ้ตรงเวลา
พี่ลิง
ครับ
พี่ลิงไหมครับพี่
เออพี่ลิง
เฮ้ยพี่ลิงพี่ลิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับใครวะอ่ะได้ครับ
มาเลยครับพี่
เออเฮ้ยมันรู้จักพี่หรือปอปอสั่งมาเออเฮ้ย
มาทำอะไรอ่ะ
ไปบ้านปอ
เอ้ยผมก็ไปผมก็จะไปบ้านปอปอเอฟใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยว
ใช่ผมไปบ้านปอเอฟเหมือนกัน
เดี๋ยว
อะไร
ใครเนี่ย
อ๋อโทษทีพี่
ใคร
แกงส้มแกงส้ม
เฮ้ยแกงส้มเอาสวัสดีแกงส้ม
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่หน้ากากป่วยเหรอ
เปล่าครับเปล่าครับโอ้โหตายแล้วทักทักป่วยผม
อันนี้คืออะไรเอาไว้ใส่ตลอด
ผมใส่ติดจนชินแล้วเพราะว่าผมชอบ
อ่าเฮ้ยเหมือนเกาหลีเกาหลีลอกแกหรือแกลอกเกาหลีพูดมา
โอ้ย อะไรผ้าปิดปากเขาใส่ทั่วโลกบางทีบางทีผมชอบนั่งมอเตอร์ไซค์พี่
เวลานั่น
ผมก็จะใส่บ้างหรือบางทีเรารีบๆเราใส่ผ้าถ้าเราไม่ใส่ผ้าปิดปากเนี่ยคนจำได้เขาก็จะทักเลยแต่ถ้าเกิดเราผ้าปิดปากใช่ไหมแล้วเวลาเรารีบๆเงี้ย
อ่า เออ เออ
คนก็จะเอ๊ะอะเอ๊ะอะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าแล้วผมก็เดินไปแล้ว
ใช่ไหม เออ เออ
แต่ถ้าเกิดไม่รีบผมก็
จริงๆว่าถ้าไม่รีบอ่ะเราก็ถ่ายรูปได้แต่ถ้าเรารีบเราก็ใส่
ถ่ายรูปได้ ใช่ ใช่ ผมเคยต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปงานพารากอนไงแล้ว
เออ
ใส่ไปแบบแต่งหน้าเต็มมากครับ
เออ
ไม่ได้เข้างานครับผมเพราะว่ายืนถ่ายรูปอยู่ครับผม
<laughs> ถ่ายอยู่ข้างนอกแต่แฟนคลับเยอะ
ใช่ครับผม
เราจะไปบ้านพี่ปอเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ไงพี่ก็จะไปรอทับทิมยังไม่มาเลย
เนี่ยผมก็รอเดอะแก๊งอยู่ก็ไม่รู้ไปไหนสักทีเนี่ยไม่รู้มาอยู่ไหนสักที
อ่ะไงแต่แต่รู้ใช่ไหมว่าไปทางไหน
รู้ครับรู้ครับแต่ตอนแรกก็แอบงงนะเพราะว่าเดินเข้ามาปุ๊บเห็นป้อมยามป้อมยามใหญ่กว่าบ้านผมอีก
เพราะ อ่า
โหนี่บ้านปออรรณพเหรอเนี่ยโอ้โหครับผมไป
เออ ไปหาพี่ปอ
ถูกต้อง
ทางนี้นะใช่ไหมทางไหน
ไปเลยครับนี่ครับพี่ตรงไปนู้นเลยครับอ่าเดี๋ยวไปทางนี้พี่เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย
เออ บ้านเป็นไงบ้านเป็นไงเคยมา
บ้านใหญ่มากพี่ผมบอกเลยนะอยู่คนเดียวนะแต่มีสี่ห้องนอนพี่
อ๋อบ้านใหญ่ เออ เออ สีห้องนอนเลยเหรอ
ไม่รู้ไปนอนกับใครมีสี่ห้องนอนนะแล้วไม่รู้สลับนอนห้องไงไม่รู้
เออ เอาไว้นอนแล้วเอาไว้วิ่ง
เออผมว่าเฮ้ยแต่ถ้าพูดถึงเนี่ยบริเวณเยอะมากเพราะว่าเตะฟุตบอลได้ด้วย
เออ แต่ฟุตบอลได้ด้วย
เตะบอลให้ด้วยแค่นั้นไม่พอนะครับแปลงผักนี่ใหญ่มาก
เฮ้ย เหรอ
นี่เศรษฐกิจพอเพียงถูกต้อง
มีแปลงผักด้วยเหรอ เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ย
โหสุดยอดจริงเดี๋ยวเรา
บ้านปอเนี่ยนะ
จริงผมก็ยังงงพี่
มันรวยอะไรมาขายยาป่ะปอขายยา
โอ้โห
นี่ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ครับ
นี่ไม่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูจะมีรถลัมโบอยู่นะใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่บ้านต่อเลยไปอีกไม่ใช่ครับผม
โอ้ ฮะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ลิงเนี่ยยังไงเนี่ย ช้าอีกแล้วอ่ะดูสิ เดี๋ยวต้องฟ้องพี่ดูคอยดู ตอนนี้ช้าไป สิบสองนาทีสามสิบเจ็ดวินาทีแล้วนะคะพี่ลิง อยู่ไหนคะเนี่ย โอ้ยรอน่ะ มาสายอีกแล้วอะดิ
สาวสวยที่ไหนมายืนแถวนี้เนี่ย
ยังไม่มาอีกอ่ะ
ฮัลโหล น้องทับทิมหรือเปล่าคะ
พี่ฝ้ายนี่คะสวัสดีค่ะ
ใช่จะไปไหนคะ
หนูจะไปบ้านปอค่ะพี่
อ้าว ไปทางเดียวกัน
เอาจริงเหรอคะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยแดดร้อน
เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะพี่ไปด้วยนะ
มาเลยค่ะ มาด้วยกันเลยค่ะ
พี่นี่
นี่
เป็นนางฟ้ามาโปรดหนูจริงๆเลย
ใช่ ร้อนมากๆเอ๊ะสาวสวยที่ไหนมาเดินแถวนี้
ก็เนี่ยสิคะเรื่องของเรื่องคือหนูนัดกับพี่ลิงไว้ว่าจะไปบ้านปอด้วยกันแล้วก็บอกว่านี่นัดกันตรงนี้นะที่สวนนะ
อ๋อ อืม
แล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้พี่ยังไม่มาเลยสงสัยจะตื่นสายมาสายอีกแล้วเนี่ยพี่พี่เคยมาก่อนปะคะเนี่ย
เหรอ จริงๆไม่เคยมานี่ก็งงๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าปอเขาเพิ่งซื้อบ้านใหม่
อ๋อใช่หนูอะได้ข่าวมาว่าเขาซื้อบ้านใหม่แล้วเราก็เลยจะมาดูกันเพื่อแบบถ่ายรายการอะไรอย่างนี้
อ๋อ
นี่พี่ฝ้ายเป็นไงบ้างคะเนี่ยไม่เจอกันนานเลยช่วงนี้
สบายดีค่ะก็
ร้องเพลงอยู่ปะคะ
มีร้องเพลงประกอบละครอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ร้องน้ำเซาะทรายก็ร้อง
อืม เรียกว่าตอนนี้ต้องเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้วสิ
ใช่ เล่นละครเยอะกว่าร้องเพลงค่ะแล้วก็ต้องแบบ
เอ้ยดีเลย
มีเล่น musical บ้างเพราะว่าเราก็คิดถึงการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่าฮะ
musical มันก็ได้ทั้งแสดงด้วยได้ทั้งเล่นด้วยมันก็ครบเครื่องเลย
ดีเลยค่ะ
ใช่
นี่พี่ผอมลงปะคะเนี่ย
ผอมมันมีช่วงหนึ่งเหมือนจะผอมกว่านี้นิดนึงอ่ะ
จริงเหรอ
อันนี้เริ่มเริ่มป่องอีกแล้วอ่ะ
อุ๊ยแอบเมาส์แอบเมาส์อันอันนี้อันนี้ไม่ได้เข้าเข้ารูปเดิมใช่ไหมไม่ได้แบบว่าไปหักอกใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จ้ะ ไม่ ไม่ไม่
ช่วงนี้ happy ใช่ไหมคะ
happy ค่ะ happy ก็เลยทานเยอะ
พี่ฝ้ายคะ
ค่ะ
เราจะถึงบ้านปอกันวันนี้ใช่ไหมคะ
ถึงวันนี้แน่นอนค่ะอันนี้เราถือว่าเรามาขับรถชมวิวบ้านปอ
พี่เลยถามที่พี่เพิ่งเลยแล้ว
ฮะเลยเหรอ เฮ้ยขวาขวานี้ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ
ได้เปล่าไม่แน่ใจอ่ะได้อาจจะได้มั้ง
เอาไม่เอาละ หรือเราจะเอาชัวร์
ต้อง เอาชัวร์ก่อนก็ได้ลักษณะว่าผ่านทางเดิมมาสามรอบ
ฉันเอาชัวร์นะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะทุกคนนะคะ ต้องให้ปอย้ายบ้านแล้วล่ะพี่ว่าไม่ได้ผิดที่เราหรอก
อ๋อใช่ไหม
ใช่
เออพี่
จ๋า
หนูยังไม่เคยเจอปอ เออปอปอเป็นคนยังไงอะคะ
อ่า ปอเหรอ
ใช่
<laughs> ปอเนี่ยจริงๆรู้จักกันมาแบบ นานแล้วเหมือนกันนะปอเขาเป็นเด็กแบบเป็นเด็กน่ารักมากอะนิสัยเขาดี
ค่ะ
เขาเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่มีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือน เด็กผู้ชายแบบ เก่าๆทั่วไปอะ
อืม
จริงๆวัยเขาไม่เป็นวัยที่เขาจะใช้ชีวิตแบบผู้ชายผู้ชายก็ได้
เชื่อเชื่อเพราะว่าอายุเท่านี้แต่ว่าซื้อบ้านได้เป็นของตัวเองต้องสนับสนุนนะคนแบบนี้
เออ ใช่ ใช่ถูกต้องแต่ ปอเนี่ยมันก็มีความรั่วของมันเยอะมากๆเลยอ่ะคือเขา
อย่างเช่น
เขาเป็นคนที่เหมือนเรียบร้อยอ่ะแต่เวลาให้โชว์ให้เล่นให้เต้นหรืออะไรก็ก็ตามเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบ
อ่า บ้าจี้อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหย
อย่างนี้ลงไปปุ๊บเวลาเจอเสร็จปุ๊บ
โอ้โหย
เต้นเต้นให้ดูหน่อยบอกได้เลยเหรอคะ
เขาเต้นตายเลยค่ะเขาเป็นเขาเป็นเหมือนเหมือนเหมือนไก่ไม่มีกระดูกอ่ะ
จริงเหรอ เนี่ยเดี๋ยวต้องลองนะ
อุ้ยบั้นเอวนี่ควงสว่านเลยอะต้องไปดู ตอนนี้เราถึงแล้ว
ถึงแล้วนะ
ถึงแล้วนะเดี๋ยวลงไปดูซิว่าใช่ไหมใช่หลังนี้ไหมถูกต้องหรือ
ตอนนี้เราเอ่อผ่านไปหนึ่งชั่วโมง <laughs> ยังไม่ถึง
ถึงแล้วไปเราลง
ไปค่ะ
อ่านี่แหละหลังนี้เลย
น่าจะหลังนี้นะ
อันนี้
ไหนอันนี้ป่ะ
ไม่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 
ไม่หรือเปล่า
ไม่ใช่นี่นี่นี่
เดี๋ยวลองดู
เอ้า
ลองถามเจ้าของบ้าน
อ้าว
อ้าว
เอ้า
เฮ้ย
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 เอ้า
เอ้ยพี่กับแก
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
อะไร
หลายอ้าวแล้วเกินไม่อ้าวแล้วร้อนขนาดนี้
มันไม่ได้อ้าวธรรมดาอ้าวมากเลยนี่บ้านเขาเหรอ
นี่บ้านนี่บ้าน
ใช่ไหมพี่เราเข้าผิดหลังปะเนี่ย
ถูกแล้ว
ใหญ่มากอะเนี่ย
บ้านใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คะ
ก่อนจะพูดเรื่องอื่น
อืม
ยังไงพี่นัดกับเราไว้แล้วยังไง
อย่าพี่อย่าพูดอย่างนี้พี่เราไปไหน
แกมันเลว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งสิ
อย่าทำร้ายร่างกายกันตรงนี้
ติดมาจากริษยา
ติดมาติดมา
ก็เรานัดกันที่สวนใช่ไหมหนูก็ไปยืนรอที่สวนมาตั้งนานแล้ว
อ่ะพี่ไปเจอพี่ไปรอสโมสรเลยเจอนี่
ไปเจอที่
อ๋อนี่ก็ขับรถผ่านเจอยืนอยู่คนเดียวนะ
เลยช้อนมา
ใช่เลย
ใช้สวิงใช้สวิง
ไม่ใช่ปลาทอง
ไม่ใช่ปลา
พูดเหมือนงานวัดเลย
โอเคเอาเป็นว่าสุดท้ายเราได้เจอกัน
ได้เจอกันค่ะ
แต่ยังไงคุณสองคนจะมาทำไม
วันนี้เรามาเป็นเกียรติ
ใช่และเป็น
ต้องใช้ว่าเป็นเกียรติเออเป็นเกียรติและเป็นซี่
ไม่ใช่
ประโยชน์ทวี
ใช่ครับผมให้กับบ้านของปอ
ใช่ปอก็ซื้อบ้านใหม่
ใช่
บ้านหลังแรกในชีวิตนางแบบว่าใช้น้ำพักน้ำแรง
ใช่เราก็ได้ข่าวว่าเขาจะมีถ่ายรายการที่นี่ไงผมก็
มาเป็นกำลังใจ
เขาไม่เขาบอกว่าช่วยช่วยมาหน่อยถ้ามามากันน้อยเดี๋ยวรายการเขาไม่มาอยากโชว์บ้าน
เราต้องมาช่วยกันอวยนิดนึงอ่ะเออ
อยากโชว์บ้านจะแย่แล้ว
ไม่แต่ว่านี่เท่าที่ฟังมาจากพี่ฝ้ายฝ้ายบอกว่าน่าถ่ายเพราะว่าเป็นคนดี
เหรอ
ใช่เป็นคนที่มีเป็นเด็กที่มีความคิด
แล้วแล้วแล้วเขาอยู่บ้านไหมเนี่ยตกลงเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ถามลุงไหมคะ
ลุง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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เอาไปทางโน้นเอาไปทางโน้นไปทางโน้นปิดบ้านก่อนโอเควางวางวาง
เอาไปทางโน้น
เออเออ
ไอ้บ้าโถ
ชุดที่ถูกอยู่
แม่ไม่น่าเชื่อมันมาน้ำพุ่ง
มันมาแล้ว
ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุงเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ลุง
เดี๋ยวก่อน
เรามาทำอะไรในบ้านคนอื่นเขา
เออนี่คุณมายกเขาใช่ไหมเนี่ยบ้าน
ไม่ใช่นี่บ้านผมเอง
บ้านคุณเหรอ
คุณขายยาใช่ไหมปอขายยา
ไม่ใช่ผมไม่ได้ขโมย
แกอยู่เครือข่ายนั้นใช่เปล่า
ไม่ใช่
ยังไม่มีใครว่า
อุตส่าห์ใช้คำว่าเครือข่ายนั้นแหม
อ๋อร้อนตัวขึ้นมาเหรอ
โอ้เจ้าของบ้าน
ไม่แต่เขาบอกอย่างหนึ่งที่ว่าจะทดสอบได้ว่าคนนี้คือเจ้าของบ้านตัวจริงหรือเปล่าคือปอนจริงหรือเปล่าความโสดประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอย
เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห
พิสูจน์พิสูจน์ที่
ครับผมเนี่ยเพลงนี้เหรอ
ดูดูที่มันจะหยุดยังไงอ่ะ
มันก็ไปถึงหย่อยหย่อยหย่อยแล้วก็ควงมันเป็นมันไม่มีกระดูก
เฮ้ยแล้วอยู่บ้านต้องแต่งชุดแบบนี้ด้วย
ก็ให้ได้บรรยากาศไง
เจ้าของบ้านแต่งตัวเป็นผู้ใหญ่บ้านเลยเนี่ย
เข้ากับบรรยากาศบ้านแกกับชุดแกคนละเรื่องเลย
เวลาทำสวน
อ๋อที่ผมบอกที่ผมบอกไงเขามีแปลงผักของเขา
ทำการเกษตรแล้ว
เ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนไม่น่าซื้อบ้าน
จริงๆพวกแกเนี่ยรวมตัวกันมาขอบ้านในสโมสรในหมู่บ้านบ้านตัวอย่างอะไรอย่างนี้ป่ะ
สรุปบ้านปอใช่ไหม
เหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะต้องใหญ่อะไรขนาดนั้นนะเราอะ
ไอ้แก๊งไอ้แก๊งนี้มัน
อะไร
แก๊งนี้เราจะปวดหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำอะไรบ้านดาวเนี่ย
อ้าวตกลงบ้านคุณ
เอาไม่ใช่บ้านผมเหรอ
บ้านฉัน
ตายแล้วตายแล้ว
แต่
ถ้าถ้าบอกว่าเป็นบ้านไอ้เจ้าตัวนี้นะน้องดาวนะเออโอเค
บ้านดาวเหมือนกันลองร้องสิ
ดำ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 
เฮ้ยดำ
ดำดำ
ดำดำดำไปเจอเด็กตายไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตัวนี้มันรู้จักทุกเพลงเลยเฮ้ย
เพลงแกงส้มอ่ะเพลงแกงส้ม
ใส่ผักกันมาเยอะๆ
ไม่ใช่
คนละเพลงแกงส้ม
ไม่คือนี่ต้องบอกว่ารุ่นพี่ดาวเนี่ยเราเป็นช่วงที่แบบว่าเรา
ช่วงกำลังโตใกล้ๆกัน
แล้วก็เราก็จะฟังเพลง
ว่าเราเลยไม่รู้จักเพลงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแกแกอ่อนกว่าเขาปีสองปีเอง
ครับผมครับครับ
ให้เกียรติด้วย
รุ่นรุ่นกันนะ
ผมแหวนพี่ลิง
เดี๋ยวนะช่วยกวักมาถึงคนนี้ก็พอ
แล้วเราไปเรามาทำอะไร
เคลียร์ประเด็นนี้
จริงๆดาวมาถึงนานแล้วมารอพวกพี่นี่แหละ
เฮ้ยตายไอ้สองคนนี้สองคนนี้แกได้
โอ้โหเล่นใหญ่เดี๋ยว
เล่นใหญ่ ถอยถอยไปสุดหลังบ้านเลย
โอ้ยสงสัยเยอะ
ตกใจ
นี่ไงเราเล่นละครเวทีลอดลายมังกรกันเยอะเราก็เลยเล่นใหญ่รัชดาลัย
ไม่ก็เห็นอยู่ดีมาโผล่อยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วก็เฮ้ย
ไม่มีมาตั้งแต่กี่โมง
โอ้มานานมากแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืน
ไม่โอ้โหเมื่อคืนก็นานเกินไป
อ๋อก็บอกสิเมื่อคืนก็อยู่บ้านพี่แหม
เมื่อคืนอยู่บ้านพี่อ่ะ
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
หนูไม่มีอะไรต้องเสียอยู่แล้วไงพี่อะไร
ลูกดูอยู่
ลูกดูอยู่หรือเปล่า
ยึกนิดนึง
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีเออ
ไหนๆมากันครบขนาดนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมอยากจะภูมิใจนำเสนอบ้านของผมนิดนึง
ลองดู
มีเงินซื้อมาหลังเนี่ยเลย
ที่ผม
เข้าไปดูแล้วไหม
ถ้าโอเคถึงจะถ่าย
อ่า
ไปดูไปดู
ยังไม่ได้ถ่าย
ยังไม่ได้ถ่ายถ้าโอเคถึงจะถ่าย
ดูว่ามีอะไรบ้าง
ที่ผมบอกไว้เตะบอลได้มีหนามบอลนี่มีหนามบอลเฮ้ยไม่เชื่อนี่มาดู
เฮ้ยมีลูกบอลเลย
นี่นี่มีลูกบอลมาด้วยนี่หนามบอลนี่
นี่
โอ้ นี่เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
อันนี้คือ
โหนี่เป็นรูหนูรูหนู
รูหนู
โก
โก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนีด้วย
ได้
เล่นเล่นเล่นอย่างนี้ทั้งชาติก็ไม่มีใครเข้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแต่มันก็เตะได้
มันได้ของมันเนาะ
เตะได้เตะได้
มันอยู่นู่น
เฮ้ยโอ้โห
ได้เตะได้เตะได้
เฮ้ยแต่มันก็ใหญ่จริงนะ
เฮ้ยนี่ก็เป็น
นี่ก็ถือว่าเนื้อที่เยอะ
ไม่อันอันนี้เท่าไหร่อันนี้กี่วาอันนี้กี่วา
ร้อยยี่สิบสี่ตารางวา
โอ้ยใหญ่นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไรครับ
ทำไมมีกล้วยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กินได้เหรอ
เฮ้ยโอ้โห
มีกล้วย
สบาย
อันนี้เอาไว้
สุดยอดเลยปอ
ดีเป็นคนใจดีเอาไว้
เฮ้ยดูดิเขามีกล้วยมาให้พวกเราอะไรกินเขาวางเขาไว้เต็มบ้านเต็มจ้อง
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยง
เหรอแกไปใครมา
เขาบอกว่าเขาไหว้เจ้าที่ไว้
ไม่
อันนี้คือทำอะไรอันนี้คือวางไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ให้นกมากิน
อ้าว
เอาพูดจริงเหรอ
ใช่
แกเป็นคนใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ
แค่นกมันเยอะแถวนี้มัน
เออแต่มันมีนะมันมีรอยนะ
มันนกมันเยอะก็
อ๋อนกมาจิก
ใช่เราก็เลย
อ๋อ
แล้วทำไมไม่ปอกให้มันด้วยอ่ะ
วางไว้
ไม่เขากินได้เขากินได้กินได้
แหมอีดาวแหมอีดาวโอ้ยขอโทษ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีมา
โถมันเรียกอีดาวลักษณะเป็นคนจีน
เดี๋ยว เออ
ขอโทษขอโทษ
คุ้นเคยกันไปนิดนึง
โอ้ตายแล้ว
คือหมายถึงว่าปอเนี่ย
ให้อะ
ซื้อกล้วยมาแล้วเอามาวางเ
ใช่
เอามา
พื่อให้นก
ครับผม
วาง
มากิน
นกมากิน
อ่าอ่า
ใช่อร่อยไหมพี่
แต่ร้อนไปหน่อยพี่ว่า
ก็มันตากแดด
กล้วยอบ
มันตากแดดมาตั้งนานแล้วนะพี่อันนี้จบ
กล้วยอบไงครับผม
เขาจั่วเขาจั่วกันมาว่า
สนามฟุตบอลแล้ว ได้
แกงส้ม
อืม
ครับ
บอกว่า พี่เขามีแปลงผักขนาดใหญ่
เฮ้ย
จริงเห
ถูกต้อง
ทำเกษตรกรรม
รอคะ
ทำเกษตรกรรม
นี่ไง
ในครัวเรือน
โอเค
นี่ไงเสื้อผ้าได้
อืม
อันนี้น่าสนับสนุนเลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีมากในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
เขาทำเกษตร
เอ
อ่า
อคือบ้านเนี้ย
เขาบอกว่า
ทำเองทำเอง
ที่ซื้อได้เนี่ยเพราะว่าปลูกผักเองแล้วก็ขายแล้วก็ซื้อบ้าน
เฮ้ย
ใช่เพราะเขาเขา
หลังนี้ได้
นี่ไง
เขาทำเป็นอุตสาหกรรมเลยเขาส่ง
ใช่ครับผม
เออไปดูไปดู
ตลาด
ไปดูไปดูยิ่งใหญ่
ไปดูไปดู
ตลาด
มาก
ไปดูไปดูไปดู
ไปดูดีกว่า
อ้อมมานี่เลยครับผม
จากเบาๆก่อนมะม่วง
เฮ้ย
มะม่วง
มะม่วง
โอ้โห
มะม่วงโอ้มันน่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เดี๋ยวนะ
นี่มะม่วงใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
เออ
มะม่วง
มะม่วงเราก็คิดว่ามันโตแล้วมีลูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เพิ่งซื้อบ้านมันกำลังมา
นี่ อ๋
มันกำลังมา
อ๋อ
อ
อ๋อ
ไม่มี
เฮ้ย
อ๋อ
มะม่วงอย่างเดียวมีตำลึงด้วย
เออ
โอ้มี
อันนี้ไม่
อันนี้เริ่มเริ่มเข้าสวนครัวใช่ไหม
ตำลึง
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตัด
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ไม่
เฉยๆมันมันขึ้นเอง
อันนี้เรียกว่าชพืชครับผม
นี่อะไร
อันนี้เป็น
โอ้อันนี้จะตายแล้วเนี่ย
เขาเรียกอะไรครับ
ลักษณะชมพู่เห
ไม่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 
อันนี้ผมรู้จักพันธุ์อันนี้รู้จักพันธุ์
รอคะคืออะไรอะ อะไรอะคะพี่
ชมพู่ชมพู่
ชมพู่หนอน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันมันโดนหนอนกินแต่ว่าไม่
ลักษณะหนอนกิน
อ๋อ
เป็นเป็นชมพู่ครับ
ดูสิ ใบนี่กินหมดแล้วเนี่ยดูสิ
เออ
แสดงว่าเขาปลูกแบบไม่ใช้เคมีไม่ใช้เคมี
ดูแลดี ไม่ใช้เคมี
อ่า
นี่
กินได้ไม่เครียดปลอด
ไม่ใช้เคมีไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่
ไปไปต้นอื่น
สาร
น้ำ
นะครับ
เออ
ไม่ดูแลสักอย่าง
ครับผม
ไม่เข้าครัวเลย
หุยหุยมีใบเตยด้วยอ่ะ
อ่า
เออเฮ้ยใบเตยงามนะ
งาม
ใบเต ย
เออ
ไหนดมสิ
นี่มีหลายอย่างเหมือนกันนะเนี่
เตยหอมหอมไหม
หอมหอม
ย
เฮ้ยนี่เขาเอาหน่อสับปะรดแล้วก็เอาหน่อมันมาปลูกเห็นไหม
โอ้ร้อน
มีพริก
ใช่ครับ
เออ
ด้วยใช่ไหมคะปลูกพริก
มีสับปะรดมี
มีพริก
อ่า
พริก
อ่า
เดี๋ยวพี่ลิงพี่ลิงพี่ลิงชิมสิว่าพริกจริงเปล่ามันอาจจะเป็นต้นปลอม
น่ะต้องพิสูจน์
อ๋อ เป็นไงครับพริกไหมครับพริกไหมพริกเลย
พลิกไหมคะพลิกไหม
แหมเกลียดมากเลยการทำเป็นเคี้ยวลิ้นตัวเองเนี่ย
อ่า
อ๋อกินกินจริง
แหม อยู่ใต้ลิ้นว่ะ
นี่น้ำตาเริ่มมาแล้วนะ
พิสูจน์แล้วว่า
อันนี้อะไร
เอออันนี้นี้
นี่ไง
นี่อะไรนี่อะไร
คะน้า
อันนี้
คะลุงครับผม
นี่
พักลุงว่ะ
โอ้โห
อันนี้เป็นกวางกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
อ่าแล้วถัดไปอันนั้น
อันนั้นอ่ะ
อันนั้น
เป็น
อันนี้ก็พริกเหมือนกันแล้วก็เป็นผักกาดขาว
โอ้โห
เปาปากกาขาว
เออ
นี่เล็กๆนี่คือมะกรูดนะครับมะกรูดเริ่มขึ้นแล้ว
มะกรูด
คือที่บอกว่าแปลงผักขนาดใหญ่
อ่าฮะ
เรากระต้อนมานี่มา
ที่ส่งออกอะไรอะไรที่คุณพูดแปลงผักเยอะ
คือเรามาอวยไงครับ ถ้าผมไม่พูดคุณก็ไม่มาถ่ายครับผม
เหรอ
มีการติดต่อมาแล้วครับผมจาก
จากที่ไหนจากไหน
จากตลาดไทย
เออ
บอกว่า
เจ้าเจ้าใหญ่เลยเขาติดต่อมา
คือจะ
เขาบอกว่า
ส่งเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เขาบอกว่าถ้ามึงปลูกแค่นี้ไม่ต้องเอามาแล้วก็ได้
ด้านหลังแกงส้มมี
เขาบอกว่าให้เลิกให้เลิกปลูกไปเลย
เขาบอกว่า เก็บเก็บไว้กินเองเถอะเรือ
ห้าเราเปิดไปเลย
โอ้ยแค่นี้เอง
อ่ามีแค่นี้แหละครับ
โอ้ตาย
แค่นี้
แต่ถ้าพี่จะซื้อผมขายนะครับห้าบาทสิบบาทผมเก็บเก็บขาย
อันนั้นไง
กินมื้อเดียวยังไม่พอเลย
เอาตังค์มาผ่อน
จานหนึ่งนะ
ไปเหอะไปเหอะพี่ทับทิมกลับดีกว่าไม่มี
บ้านได้เลย
เอาเอา
เลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับ
เดี๋ยวก่อนพี่
อะไรอ่ะ
พวกเรามีอะไรดีๆเยอะมาก
ถ้าทางจะไม่มีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรอะไร
ในบ้านผมก็มีนะครับ
เออไปดูในบ้านก่อนเออ
มีสี่ห้องนอน
เฮ้ย
เออ
มีเฟอร์นิเจอร์
บ้านข้างใน สวย
ลองไป
โอ้
เพิ่งตกแต่งเลยเพิ่ง
ดูก่อนไหมคะพี่
จริง
ตกแต่ง
จริงป่ะ
ใช่
ควรใช่ไหมคุ้มค่าการเข้า
ไปลองดูก่อนงั้นเข้าเลยครับผมไปเข้าบ้านเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
นี่ไงนี่ไงห้องนอนแขก
เรียบง่ายนี่ก็คือคุณจะไม่มีอะไรเลยเหรอครับ
ผมไม่ชอบอะไรรกๆไงมีเจ้า
ได้ข่าวอยู่คนเดียว
สวัสดี
ห้อง
เอ้ย
ไปไปพี่ผมเนี่ยอุตส่าห์ตั้งใจในการเล่นละครผมเนี่ยเป็นคนตั้งใจทำงานมากเลย
โอ้ยยังบอก
ก็ต้อง
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตเฮ้ยนี่เปรตใช่ไหมเนี่ย
เมียพี่มีชู้
เขาบอกชายเมืองสิงห์ไม่มีชู้ไม่รู้จริงหรือเปล่า
ชาวบ้านรู้หรือเปล่า
เมียพี่มีชู้